สงงใหญ่มากเฉพาะพระรูปหนะ้าจาสงสี่ศอกอันนี้สงขนาดไหนก็อาตมาก็ไม่ทราบเหมอือนกันความจริงบาลีไม่ได้บอกว่าพระเล็กพระใหญ่ในสงเท่ากันนั้นไม่เท่าใช่ไหมพระเล็กก็พระพระใหญ่ก็พระหนึ่งนิ้วก็บลูกพระพุทธเจ้ายี่สิบวาก็รูกพระพุทธเจ้าก็เป็นไม่สรางขนาดไม่ทราอในสง ตอนนี้ท่านมากําหนดเองว่าการชําระหนี้สงฆ์ถ้าใช้พระพุทธรูปสี่สองคือพระประธานมาตรฐานนี่ใช้ได้แต่ต่อมาเมื่อคณหญิงบุญช่วยอยาตายไปเยี่ยมท่านแล้วก็เวลาเข้าห้องพักก็นั่งนึกว่าคนนี้ถ้าตายแลย้วจะไปไหนเราต้องดูก่อนไอ้ตายนะ่าตายกันแน่ถ้าต,ตายได้จะไปสวรรค์ไปรกไปพรมนิพพานก็ว่ากันไป คนตั้งใจบยญูหนักพอเห็นว่าคนนี้ตายจะไปไหนเห็นพระเจ้าทันมานาตัางของสักสี่วามไม่ใช่ไม่รู้พุทธเป็นพระเจ้าเลยใสยมากแล้วก็สวยสสงสว่างมากแล้วก็มือนิ้วชี้ไปที่หนังสือหนังสือเขียนว่าพระจำระนี่สงเข้าสร้างแล้วไอ้เราก็แต่ถ้ากช็ชี้เฉยๆประมาณสักหนะ้านาทีท่านเฉยเราก็ต้องเฉยเหมืกัน พระพุทธเจ้าเนี่ยถ้าไม่พูดเนี่ยเราก็พูดไม่ออกเหมือนกัน้วยความเคารพพอ,อท่านหายไปท้ามหารรชกับรายกฏองค์แทนจึงถามท้าวเวสุรวรรณว่าที่พระพุทธเจ้าทต่งชี้ที่หนังสือว่าพระชรัมระนีสงเขาสร้างแล้วหมายความยังไงท้าวเวสุรวรรณท่านก็นเลยตอบว่าพระชรัมระนีสงพระพุทธรูปหน้าต่างแะสี่ส่อขึ้นไปถ้าทําแล้วตัดกรรมที่เป็นอุศลเก่าทั้งหมด คือบาปเก่าๆที่เราทำมาแล้วไม่สามารถจะนำโรงอวายภูมิได้ต่อไปใลายเป็โสดาบันทั้งนี้เว้นไว้แต่เราจะทำใหม่การบรรนั้ามาทำที่วัดนี่ครั้งที่หนึ่งรั้นที่สองก็ประกาศบอกว่าเงินนี่ไปใช้สามอย่างคือสังฆทานวิหารทานแัะธรรมทานพอขั้นที่สามบอกไม่ได้ต้องเพิ่มอีกอันหนึ่งคือสร้างุระตู และพุทธรูปที่สร้างต่อไปนี้หน้าตักไม่มีน้อยกว่าสีส่ศอกฉะนั้นขาบรรดาย่าโยพุทธบริษัทตั้งใจตามนี้นะ